จะไม่มีอะไรให้รอดูแล้วอะ
ได้ครับดูรีรันไปก่อน <laughs> เจอเราที่งานบอลก็ได้นะพวกเราก็ไปงานบอลช่อง3กัน วันที่29นี้วันเสาร์ครับ
อืม
เจอกันได้นะครับทุกคน
ถ้าใครอยากไปก็เหมือนเขามีให้รับบัตรหน้างานอยู่นะ แต่ว่าร้อนอากาศค่อนข้างร้อน
สงสารแบบ ฝั่งกองเชียร์เนาะฝั่งสแตนที่แบบ
ใช่
ให้แฟนคลับไปอยู่
นั่งร้อนกันนานเลย
แต่เข้าใจแหละเขามาด้วยความเต็มใจ
อืม
เขาคงแบบอยากมาสนุกสนุกกัน
พี่เดย์สอนกรีดตาหน่อยค่ะ จะบอกว่าไม่มีเทคนิคอะไรเลย แค่แบบ แค่แบบ เขียนไปตามรูปตาตัวเองอะ จริงๆข้าแต่งหน้าไม่เก่ง
นี่เองแต่งหน้าไม่เก่งแล้วเหรอ <laughs> ไม่จริงอ่ะ
จริงเหรอ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีภาค2ไหม ไปเลยครับเขียนบทแล้วก็ไปที่ชั้น33อาคารมาลีนนท์ครับ
ลองเสนอดู
<laughs> ทุกคนเป็นโอกาสของทุกคนแล้วนะครับตอนนี้ เขียนบทภาค2แล้วก็ไปต่อได้เลย